เทมัทฉะเขียวๆใส่เครื่องกรองน้ำแต่กดออกมากลายเป็นน้ำเปล่าใสๆทำได้จริงดิรอดไม่รอดไปลองกัน เฮ้ยทุกคนกดออกมาน้ำใสแจ๋วเลยเครื่องกรองน้ำ
คือ
Philips ทำถึงจริง น้ำใสแจ๋วเลย
มาชิมกันว่าจะเป็นรสชาติชาเขียวหรือว่าเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าเลยรสชาติคือน้ำเปล่าแบบน้ำเปล่าสะอาดสะอาดเลย
แล้วถ้าเราใช้น้ำนี้ชงมัทฉะล่ะ วิธีชงมัทฉะให้อร่อยเราก็จะตีด้วยแปรงนะคะ จะได้เนื้อเนียนๆ เราก็จะ warm แปรงก่อนเลยด้วยน้ำร้อน เก้าสิบห้า องศาแบบร้อนสุดเลย ส่วนมัทฉะควรใช้ที่ แปดสิบห้า องศา เพราะว่าถ้าใช้น้ำร้อนเกินจะทำให้ชาขม ดีที่เครื่องกรองนี้ทำน้ำร้อนได้ในตัว ร้อนไวมากนะคะ สามวิคือร้อนเลย ตอนเช้ารีบๆอยากกินมัทฉะก็ไม่ต้องรอต้มน้ำร้อนแล้ว เคล็ดลับความอร่อยคือยิ่งใช้น้ำกรองที่สะอาดที่มีความนุ่ม จะช่วยดึงรสชาติของมัทฉะให้หอมละมุนชัดขึ้นด้วยหืมอร่อยได้รสชาติมัทฉะชัดมาก แต่ว่าไม่ขม อยู่คอนโดคือรู้สึกตัดสินใจถูกมากที่เลือกรุ่นนี้ไม่ต้องติดตั้งเลยแค่เสียบปลั๊กใช้ได้เลย ไส้กรองก็ถอดเปลี่ยนเองง่ายๆ ไม่ง้อช่างค่ะ Philips เขา confirm มาว่าจะมีไส้กรองให้เปลี่ยนตลอด สิบ ปีที่เราใช้เลยนะ แล้วถังจุน้ำได้ตั้ง สี่ ลิตร กดกินน้ำได้ทั้งวัน mission กินน้ำวันละ
มัน
แปด แก้ว ปีนี้ทำได้แน่นอน ไปจัดตามได้เลยรุ่นนี้นะคะ Philips Water เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ คุ้มมาก